เรียบร้อยวะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยจนได้ครับ โอ้ใหญ่อยู่เด้อปลาน่ะเด้อ อาหมานี่เลยเบ็ด เอาอีกแล้วครับ
เขาดึงหัวใจเลยตึ้ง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 เลยตอนนี้
หลังจากที่ ปลาจอบหลุด
เอาตึ้งเลยวันนี้ตึ้งตึ้งตึ้งเลย
ปลาจอบหลุดไปมัน
หัวใจก็คอยเห็ดหำโอ้ยเห็นลุงเห็ดแบบ โอ้ยเอาดี
ปลายัง มันตัวเก่าอ่ะมันตัวเก่าอ่ะเจ้าแห้งตัวเก่า
บอบอบอตัวนี้ปลาหนัง
ปลาหนังตัวนี้ปลาหนัง
ปลาหนังครับ
เอา
ครับผู้จับเลยแล้วหลุดบ่มี
ดีครับ อ่า
บ่มีหลุด
ลงของแล้วแม่นวะ
ของแล้วลงคาถาให้แล้วบ่มีหลุด
เออดีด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  มันย้อนเสียงไทยบอนะครับพี่น้อง
ลงคาถาให้แล้วครับมึงน่ะแล้วคัดตัวตบ
เอิงขั้นครับเบิงขั้นครับ ปลาจะมันขึ้นนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ สำหรับพี่น้องว่าทายปลาเนี่ยทายปลาช่วงนี้ปลาบ้อนขึ้นครับเข้างัดอยู่ครับนี่เบิ่งเบ็ดไปก่อนนะครับ ปลายังไม่ลอยนะครับพี่น้องนี่นะครับ เบิ่ง action เบิ่งลีลาการเยื่อปลาไปก่อนครับ
ขึ้นบนน้ำมันแห้งมอง เย็นเย็นวันก็เป็นเย็นวันก็เป็นน้อยแต่มันเย็นน้ำ พ่อพ่อพ่ออยู่ไหนละ อย่าอย่าอย่า
อย่าเพิ่งเสียมอย่าไปเพิ่งเสียม ปูพี่น้องทารุ่นกันไรครับ นี่อาจารย์มาโคตรโคตร โคตรมาอีกแล้วครับ โคตรมาสั่งการอีกแล้วไปบอกไปบอกวิธีการมาแน่นอน
อาจจะพัก อาจจะพัก
เริ่มเช้าได้แล้วครับพี่น้องใช้ละปลา โพแล้วไป
ใส่ใส่ละบอกลงไปที่ใส่ละ ผมมีบุคคล ไปแม่ไปแม่ไปก่อนแม่ นั่นผมมีบุคคลโอ้ย
บักแม็กไปอีกแล้วตายขี้แตก
นั่นคนสองคนจับหางคนละหางเด้อ
โอ้นี่มามาแล้วครับเห็นสายลีๆมานี่
นั่น
โอ้โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ครับ
อบตมาเลยเอาปลาไปกินแล้ว
โชว์ โชว์ตัวแล้วครับ
วันวันวันเข้ามาวันเข้ามาวันเข้ามา
คือข้างมาดิ
แต่ว่าพี่เลย
แวบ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 ครับเห็นแวบแวบ
ตามนี่ดอกบ่อนี่ดอก พี่เบ็ดอยู่ทึ่ง
บันไดฮะบันไดครับ
มาพี่มาพี่
ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับ
สวยงาม
สวยงามสามทองเรื่อง
ตะกัวขาด
ปลาซุ่มปลาซุ่มจอยอยู่ตัวนี้
ตะกัวเสีย
ปลามูหนีมากแล้วตัวนี้
คือ คือก็แหลกกับป้านังอยู่ แล้วมาถือก็จบ
ถือตัวแรกปลาเกียร
โอ้คุณดีครับ ได้
ปลาเที่ยวล่ม นอ ปลาหิวซั่วมากเลยวะ แม่ปลาจ้อยอีกแล้ววะ โอ้ย จ้อยเก่า
รุดรุดนั่นก็โจก
ตัวรุดนั่นประจุก
แต่ว่าถือก็แหลกกันสิป้าหนังคือกันแล้วมันรุด ถือถือถือสามเถื่อได้อยู่
เอาเอาเอาบานหลุมเขาหลุมเขา โอ้ละครับ ขั้นไม่ไผ่ทำงานครับ อ่า นี่ ของแท้หมอบาน เดี๋ยว ขั้นไม่ไผ่ครับพี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งเวทเบิ้งที่ล่าครับเออ จังหวะแรกนันทายว่าท่านครับ เอาพี่น้องเบิ่งกันยาวๆครับ กับขั้นไม่ไผ่พะยังหวานครับ เมื่อนี้มาเมื่อแรกหมานเลย เป็นโตไม้ล่าสุดของเมืองครับ อยู่อยู่ เออ เออหนึ่งเดียวครับในเขื่อนราศีสไลด์เดียวพี่น้องขั้นไม้ไผ่ครับ มาเบิงลีลาเบิงเวียดงามๆครับ ไม้ไผ่กอใดคือหมานแต่เนาะปะ มาเมื่อแรกครับเป็นขั้น เพิ่นเห็ดใหม่ครับตัวนี้เวอร์ชันใหม่ครับ เอ้ย ของแท้ครับไม้ไผ่โบราณครับ ก็ได้คือกันได้พี่น้องนี่ <laughs> เออขั้นแข็งครับเลยป่าไงอยู่ได้นี่
แข็งบ่ได้ขั้นแข็งแห้ง
เออ ป่าขึ้นแล้วไปครับ ไงบ่ไงบ่
เราให้กินน้ำกันนะหามสาวอยู่กินน้ำกันเด้อ มันอย่าพาอย่าพาว่า
ป่าคือบ่เวียงมาพี่เลย
เอาเราเข้าได้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอาลังไหนเถอะ
ขั้นไม่ไผ่ทำงานพี่น้อง ฮะ เบียดร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วมา
โอ้เวียนพันพันพันก่อนไปแล้วครับ
นี่ <laughs>
เวียนพันกว่าหมดแล้ว
เออ สุดยอดสุดยอด
หนึ่งพันว่าล่าสุด
เออ
เราสาวมันหัน สาวได้บ่กับสาวบ่ได้มันหนักแห้งเนี่ยสาว
ปลาขึ้นแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ้งครับ แต่ช่วงนี้เบิ้ง action งามๆของไม้ไผ่ตัวนี้ก่อน
รับสายมาหัน
ลอกบานเน็กหาพันครับ
เดี๋ยววันเขาฟัง
โอ้
ไปก่อนไปอยู่ ปล่อยเป็นบ่ เออ
เออ
หาแข้ง นี่เจ้าล่างไว้มันสิล่าเลย เฝ้าสาวเฝ้ากันเดียว
แอนปะ
สาวเดี๋ยวว่าหำ
อย่ารอเลียนแบบเด้อ ป่ามันถือข่างกันเลยหนักแห้งเนี่ย
วันเขาซะหำวันเขาซะ
มามามาป๋าพี่เอามาพี่เลย
เออวันเขาซะ โอ้มันอยากไหวมันล่าคือ
ใส่ผู้ใดลงไป ผู้ใดลงไปตัก ลงไปสับในแม็ก
ไอ้สาวไปไกลสับไอ้นั่นมาพอ เออบลา
อยู่อยู่อยู่ มันยอมแล้วยอมแล้วป๋า
ผู้กำลังเลย
เมื่อนี้ถือว่านะครับโชคดีได้เห็นลีลาขั้นไม้ไผ่ครับพี่น้อง
ถอยไปแล้วก็จังหวัดนั่น
ของแท้ครับ
ไม่ใช่นะนักศึกษาไหนนะ
หมานครับ
มาแบบนี้ขวัญจับเบิ้งจับเบิ้งจับเบิ้งจับไปจะพอสาว สาวเลยบ่
เอาลบเข้ามาเอาลบเข้ามาปลานั่น เร็ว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  ปลาเลี้ยงเข้ามาพี่เต้ล่ะ
วันเขาวันเขาวันเขา กองยิ้มของแล้ว วันเขาปล่อยมือเดี๋ยววิ่ง
เอามาเลี้ยงเบ็ดมาเลย
เอาขอขอลงไปก่อนนั่น
ได้บ่ เรียบร้อยวะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยจนได้ครับ
อ๋อคือ
ขอที่ชื่อแล้วถาม
โอ้ใหญ่อยู่เด้อปลาน่ะเด้อ อ่าหมานี่เลยเบ็ด
ว่าหมุนด้วย
บ้าไอ้หยังก่อขั้นไอ้หยังมูเจ้านั่นเศร้า
เรียบรุ่นใหม่
เรียวโกเรียวเกนั่น
ปวดนะครับปวดแน่นั่นปวดให้แน่นั่น
ปวดได้แล้วเนี่ย บู หมาทำสำเร็จแล้วมานี่สุดยอดเลย
ของแท้สบายไทย
นี่ครับขั้นไม้ไผ่ โอ้ยวี สุดยอดแห้งปะ กินเนียมๆเลยตึงเลยป่ะปะ
แล้วผมจะไปตั้งในไฟ
ว้าย มีหยังเสียหายบ่นั่นบ่มี
ผมมีครับ
บ่มีเบียนครับ
อย่าแต่ว่าแข็งพอ
เดี๋ยวรอเบิ่งป่าน้ำปลา
ดังดัง
สิเป็นไส้เลย
ลองปลดให้แน่ใกล้ๆน่ะบ่ค่อยๆปลดเป็นให้แน่น่ะ
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกคลองเนี่ย
มา
เอา เอา
เราตื่นเต้นเราตื่นเต้น กับขั้นไม้ไผ่เรา <laughs> ขั้นไม้ไผ่ ตัวนี้เพื่อชันไหม <laughs> โอ้จังจัง โอ้ วางแถงของเราอยู่ เอ้ยสุดยอดเลยครับมันนี่
เป่ากบก็ได้ด้วยนี่เนาะ ไปเฮ็ดงานดีล่ะ เกียรติมันหลายขั้นไหนมันก็บ่ถือบ่อยู่ ขั้นไฟหูซึก ผู้ขั้นไฟ แต่จากโลหามกาว่า
ปาดไงอยู่เด้อฮะ
โอ้ยเพื่อบริโภคโลตัวสิบกว่าว่านี่
อุ้ย
โอ้ยอีเว้ย
ของแท้ปะ
อ้าวโอ้ไป้ไฟเฮ็ดกูเลยเว้ย
อุ ย ฮะ
ไปไฟเฮ็ดเลยเว้ย เพราะว่ามันยังหนักกระดอกกันเนี่ย โอ้
ปาดโมเมนต์หน่อยๆประมาณเท่าไหร่
ยอดสุดยอด
สิบกิโลครับสิบกิโลครับ
ตันตัน
สิบขึ้น
โอ้จังซี่ก็มีด้วยนะ
สิบขึ้นครับนี่นี่เอามาก็เราไม่ไพ่แน่นี่
เอาใกล้ๆไปไพ่ก้อนนั่น
โอ้ย
เออยกไว้ยกไว้เออนี่ครับของแท้
สุดยอดครับตุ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 มัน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 เออ
เอ อของแท้เลยของแท้เลย
นี่ครับ
เออจากนี่ก็มีด้วยโอ้กูว่าจะได้หน่อยเพราะมันยังหนักเนาะ
ผลงาน ผลงานไม้ไผ่เราครับ
เออ
สุดยอดเลยปะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจนได้ครับหลังจากที่ผ่านมา
สามมือครับมือที่สาม
สามมือสี่มือแล้วครับ เลี้ยวโกเลี้ยวเกะนี่บ่
เลี้ยวโผเลี้ยวขี่
บ่ บ่ผ่าน ครับขอบคุณครับ โอ้มัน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 
โอ้กูก็ว่าจะได้หน่อยเนาะ มันก็บ่น้อยไปได้จน
บ่หรือ
เออ
มึกเอี่ยมเลย